สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว keyboard IROK ND68 Pro นะครับ keyboard ซีรีส์ ND60 มันถือว่าเป็นตัวแจ้งเกิดสำหรับผมเลยก็ได้ เพราะว่าผมมาทำแบบรีวิวจริงๆ จังๆ ก็ตอน keyboard magnetic นี่แหละ ซึ่งตอนนั้นผมได้ไปซื้อ ND63 Pro เข้ามารีวิว ก็น่าจะเป็นรีวิวแรกในไทยด้วย ก็ทำให้ผมได้รู้จักกับทุกคนในทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูมากันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ตอนนี้ผมก็มาไกลจากวันนั้นพอสมควรเลยนะครับ โอเค keyboard ซีรีส์เนี้ยมันก็เลยแบบเหมือนมีความหมายกับผมนิดนึงนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้เป็นตัวนี้มาครับ IROK ND68 Pro เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนฟังในวันนี้กันครับ สำหรับ keyboard ตัวนี้นะครับผมได้มาจากทาง Bigpenguin แล้วก็ IROK นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Bigpenguin แล้วก็ IROK ด้วยนะครับที่ส่ง keyboard ตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานนะครับเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มากันนะครับก็อุปกรณ์เนี่ยก็เป็นปกติของ IROK ของ IYX Carotmas เลยนะครับที่เขาแถมมาก็จะมีฝาครอบกันฝุ่นตัว keyboard สาย USB A to C ตัวนี้เขาเคลมว่ารองรับ 8K แล้วนะครับสวิตช์สำรองที่ดึง keycap และสวิตช์และสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับโอเคเรามาดู layout กัน อย่าง ND63 Pro ที่ผมเคยรีวิวไปอันนั้นมันก็จะเป็นแบบ 60% มี 63 ปุ่มนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น 65% มีทั้งหมด 68 ปุ่มนะครับ ซึ่งผมเห็นข่าวแว่วๆมาว่าตัว ND63 เหมือนจะทำเป็นตัว Max หรืออะไรสักอย่างที่ได้สเปคประมาณนี้แหละ ถ้าใครยังหลงไหลในไซส์แบบ 63 ปุ่มก็สามารถไปตามกันได้นะครับ ก็ถ้าของไทยก็น่าจะรออีกสักนิดนึงนะครับ คิดว่าน่าจะเอาเข้านะสำหรับไซส์ 65% 68 ปุ่มเนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันกำลังพอดีนะครับ ผมเป็นคนยังไงก็ได้อยู่แล้วจะ 60% 65 75 อะไรอย่างนี้ผมไม่มีปัญหานะครับ แต่ผมจะรู้สึกโอเคกับประมาณ 65% 60% อะไรประมาณเนี้ยที่มันแบบไซส์กำลังเล็กๆ เพราะว่าพื้นที่ห้องของผมค่อนข้างจะมีจำกัด แล้วก็พื้นที่บนโต๊ะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ไหนจะวาง interface ไหนจะวางตัว Stream Controller อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ไซส์ประมาณเนี้ยมันก็กำลังดีสำหรับโต๊ะผมแล้ว แล้วก็วัสดุของตัวนี้ถ้าเป็นของ IROK เนี่ย คุณภาพของวัสดุอะไรพวกนี้เขาจะดีกว่า CarotMas นิดนึงนะครับ ก็ถือว่ามีการอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับ จะไม่ได้ดูกองแก๊งเหมือนของ CarotMas นะครับ อย่างของ CarotMas ตัวนี้คือมา 75 Pro นะครับ ตัว Mercury 68 ก็จะประมาณนี้เลย ก็สำหรับวัสดุของ CarotMas ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยมันก็จะคือแบบ Mercury 68 มา 75 Pro อะไรอย่างนี้เลย คือเขาจะมีความแบบ เรียกว่าไงอ่ะ จะมีความแบบคมๆ เก็บงานไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ตามราคาของเขานั่นแหละครับ แต่พอมาเป็น IROK เนี่ยก็เป็นแบรนด์ลูกเหมือนกัน เป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องเหมือนกัน ก็พวกการเก็บขอบการทำคมอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะต่างกันมากเท่าไหร่นะครับสำหรับแบบพวกวัสดุพวกนี้ แล้วก็ข้อดีของการที่เป็นเคสพลาสติกเนี่ยคือเขาจะมีขาปรับระดับตรงนี้ครับ นี่สามารถปรับได้ 2 ระดับเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็จุดเด่นที่เขายังคงไว้อยู่ของ ND Series คือสายคล้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถถอดได้นะครับ ก็ขันน็อตหกเหลี่ยมขันออกได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ร้าน Big Penguin เขามีขายตอนนี้เขาก็จะมีขายอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro นะครับ ก็ความแตกต่างของรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro เนี่ยมันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยเรียกได้ว่ามันคือ Mercury 68 ที่อัปเกรดงานประกอบขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวเลขสเปคเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลย ตัวธรรมดาเนี่ยก็ยังได้สวิตช์เป็น OKT Amethyst นะครับ ก็เป็นสวิตช์เก่านะ แต่สวิตช์เก่าเนี่ยถามว่ามันยังแบบใช้งานตอนนี้ดีอยู่ไหม มันก็ใช้งานดีนะครับ ผมใช้กับ Venom ผมไม่เคยมีปัญหากับมันเลยนะครับ แล้วก็ค่า actuation point กับ Rapid Trigger เนี่ยตัวธรรมดาเขาจะปรับได้ต่ำสุดที่ 0.005 มิลลิเมตรนะครับ ก็มันยังไม่ได้เป็น0.001 เหมือนทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าตัวเลขพวกนี้มันก็นิดนึงอ่ะมันถ้าเอามาใช้งานจริงมาใช้งานจริงไม่ได้นะครับ คือผมบ่นไปหลายคลิปมากเรื่องเลขทศนิยม 3 หลักอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใช้งานเราไม่ได้ต้องการค่าที่มันเวอร์วัง เราขอค่าแค่มันใช้งานได้จริง dead zone น้อยตอบสนองดี latency น้อยแค่นั้นจบไม่ได้ต้องการตัวเลขที่มันลงไปถึง 3 ทศนิยมอะไรขนาดนั้นนะครับโอเค แล้วก็เฟิร์มแวร์ของตัวธรรมดาเขาจะเป็นโลยุนนะครับ แล้วก็ตัวธรรมดาเนี่ย keycap เขาจะได้เป็นแบบ ABS พลาสติกนะครับ ก็จะเป็นแบบโล้นๆ ไม่ใช่ลาย contour เหมือนตัว Pro นะครับ อันนี้ข้อมูลใหม่ผมเพิ่งได้มานะครับ latency ของ keyboard ตัวนี้จะอยู่ที่ 0.08 millisec นะครับ ก็ถือว่าเป็นlatency ที่น้อยนะครับ แล้วก็ถือว่าเร็วพอสมควร แต่ถามว่าใช้งานจริงรู้สึกต่างจากพวกนี้ไหมก็ไม่ได้รู้สึกต่างนะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็น size print เหมือนกันทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Pro นะครับสำหรับ ND68 Pro เนี่ยเรียกง่ายๆ มันคือ MG68 Plus ที่เป็นเคสพลาสติกแค่นั้นเอง คือสเปคมันเหมือนกันเลยนะครับ แค่ไม่กันน้ำ ND68 ไม่กันน้ำนะครับ สวิตช์ก็ได้สวิตช์ตัวเดียวกันครับ OKT Starlight ปรับได้ต่ำสุด 0.001 มิลลิเมตร การใช้งานต่างกันไหม ไม่ต่างนะครับ ไอ้พวก 0.001 มิลลิเมตรที่วางกองกันเต็มโต๊ะเต็มห้องผมตอนนี้ใช้งานจริงไม่ต่างกันนะครับ มันต่างกันแค่งานประกอบ แล้วก็สวิตช์ feel การพิมพ์นิดๆหน่อยๆ เรื่องการใช้งาน performance เขาไม่ต่างกันนะครับ นอกนั้นโดยรวมก็จะเหมือนกันหมดแล้วครับ ก็จะต่างกันแบบรายละเอียดยิบย่อยเล็กๆ น้อยๆนะครับ สวิตช์ OKT Starlight ที่อยู่ในตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสวิตช์ที่เป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับ มันเป็นสวิตช์แบบ keyboard magnetic budget อะคือมันตอบสนองดี มัน wobble น้อย ใช้งานแบบค่าต่ำๆไม่มีหลอนนะครับ ใครที่เคยใช้ Mercury 68 Max ที่เป็น keycap แบบ PC ใสๆอ่ะก็จะเป็นสวิตช์ตัวนั้นนะครับ ก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่า feel พิมพ์มันเป็นยังไง แล้วก็ใช้ค่าไม่มีหลอนนะครับสำหรับ keycap ตัว Pro อย่างที่บอกไปนะครับเขาจะเป็นวัสดุแบบ PBT ทำลายแบบ contour ตัวหนังสือ size print นะครับ สวยงาม ตัว keycap เนี่ยก็มีการเก็บงานที่ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แล้วลาย contour อย่างเงี้ยพอมาบวกกับไฟ RGB ที่เราเปิดเนี่ยคือมันสวยงามสว่างตาแตกเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าชอบ keycap แบบลาย contour แบบเนี้ยมากกว่า keycap แบบ PC โปร่งแสงแบบนี้อีกอะคือไอ PC โปร่งแสงอะมันแสบตา get ไหม และตัวเนี้ยมัน มัน save ตาเราระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็น keycap แบบทึบ แล้วก็มีลายนิดๆหน่อยๆให้ไฟลอดมา เพจเขาก็ด้วยความที่เป็น keyboard budget นะครับ ก็ยังได้เป็นอลูมิเนียมอยู่ จะยังไม่ได้เป็นแบบ FR4 เหมือน MG68 Plus นะครับ ก็โอเคมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพจอลูมิเนียมเสียงก็จะมีความป้องแป้งแก๊งๆนิดนึงนะครับสำหรับ stab ตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีอยู่นะครับ ไม่ได้เจออาการ rattle เหมือนมา 75 Pro ที่ผมเคยรีวิวไปคลิปก่อนนะครับ ก็ feel กดนุ่มไม่มี rattle เลยครับ สำหรับโครงสร้างตัวนี้เขาก็จะเป็น gadget mouse แล้วนะครับ แล้วก็การถอดประกอบผมถอดใจแล้วคือ <laughs> ตอนแรกผมอยากแกะมากแต่ผมแบบมันแกะยากอ่ะคือมันเป็นแบบมา 75 Pro มันเป็นเหมือน Jet 75 ที่มันแบบพลาสติกมันประกบกันเข้าไป ซึ่งถ้าเราจะแกะเราก็ต้องงัดมันออกมา มันแบบมันแงะยากมากๆ ผมก็เลยไม่ได้แกะนะครับ มันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยขันน็อตก็ออก หรือเป็น ball catch แบบ MG 75 Max ที่ยก top ก็ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่ได้แกะออกมานะครับ โครงสร้าง Gadget Mouse เขาก็มีข้อดีนะครับ เขาก็จะมีพวกแบบซิลิโคน Gadget Sock อะไรอย่างเงี้ยมาใส่ตามขอบเพจเพื่อให้แบบ feel การพิมพ์หรือ feel เวลาเราลงน้ำหนักเนี่ยมันจะนุ่มยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกัน แล้วก็ไฟ RGB ตัวนี้เขาก็ใส่มาแบบ 16.8 ล้านสีนะครับ ปรับได้แบบเยอะมากๆในโหมดในโปรแกรมของเขาก็สามารถไปเลือกปรับกันได้นะครับ ไฟเขาก็จะวางมาแบบ South Facing ครับ แล้วก็ตรง Space Bar ใส่มา 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถือว่าดีงามมากๆ ไฟสว่างตาแตกเลย พอมาบวกกับลาย contour อย่างเงี้ย อย่างที่ผมบอกไปมันสวยแบบสวยมากๆ คือทุกคนดูจากคลิปได้เลยอะเอาไปเล่นโหมดนั้นโหมดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็การ mod เนี่ยปกติถ้าแบบอย่างตัวก่อนเขาก็จะ mod มาแค่ 3 ชั้นใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเขา mod มา 5 ชั้นเลยนะครับ ก็เสียงอะไรพวกนี้ก็จะน้อยลงนะครับ แบบเสียง hollow ด้านในเสียงป้องแป้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน้อยลงนะครับ เวลากดลงไปมันก็จะมีความ solid มากยิ่งขึ้น แต่ถามว่ามันยังมีแบบเล็กๆอยู่ไหมมันก็มีนะครับ แต่ก็ถือว่ารับได้นะครับกับราคานี้แล้วก็ได้มาขนาดนี้ก็โอเคแล้วแหละ ก็สำหรับซอฟต์แวร์ของเขาก็เป็น web-based software เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไป walk through ดู web-based software กันสักหน่อยนะครับ โอเค นี่ก็คือหน้า web-based software ของ IROK นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ พอเข้ามาตอนแรกจะยังไม่มี keyboard นะครับ ก็กดที่ตรงหน้าจอได้เลย เขาก็จะขึ้นเป็น pop-up อย่างนี้นะครับ ก็ให้เลือก keyboard แล้วก็กด Connect ได้เลย โอเค พอ Connect กับ keyboard แล้วให้กดเข้าไปที่ตัว keyboard ได้เลยครับ อย่างแรกที่อยากให้ทุกคนเช็คเลยคือเฟิร์มแวร์ครับ วิธีการเช็คง่ายๆครับ ไปที่ขวาบน กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกไปที่เฟิร์มแวร์ ถ้าเขามีอัปเดตก็จะมีขึ้นมาให้อัปเดตตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามีอัปเดตก็อย่าลืมอัปเดตกันนะครับ โอเค อย่างที่ 2 ที่ควรทำเลยคือไป calibrate key ก่อนครับ ก็กดไปที่ Travel Monitoring Key Calibration ครับ แล้วก็กด Start Key Calibration ทีเนี้ยไฟของตัว keyboard เขาจะเป็นสีแดง ให้เรากดลงไปทุกปุ่มให้เป็นสีเขียวครับ แล้วก็กด End ได้เลย ก็อย่าลืมไป calibrate กันนะครับ หรือเจอ keyboard มันวัดค่าไม่ตรง มันมีอาการหลอนเนี่ย ก็สามารถไป calibrate ใหม่ได้นะครับ บางทีค่ามันเพี้ยนเนาะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะรีเซ็ตค่าของผมก่อนนะครับ ก็สำหรับเกมที่ผมเล่นคือ Valorant นะครับ แล้วผมต้องการค่าที่ต่ำที่สุดเพื่อให้ได้หยุดไวที่สุด และกดติดไวที่สุดนะครับ ผมก็จะปรับซิ่งทุกค่าเลย ปุ่มที่ผมใช้จะมีแถบนี้เลยนะครับ ผมจะไล่มาเลย โอเค แล้วผมก็จะดันค่า actuation ครับ ให้ไปที่ต่ำสุดเลย แล้วผมก็จะเปิด Rapid Trigger ดันไปที่ต่ำสุดเหมือนกัน แล้วก็ Dead Zone ต่ำสุดเหมือนกันครับ แล้วผมก็จะกด Save ทีนี้ผมจะเซตแยกครับ ผมก็จะติ๊ก all key แล้วก็ติ๊กอีกทีเพื่อไม่ให้มันเลือกนะครับ ปุ่ม Shift ผมจะไม่ให้มันติดไวเกิน แล้วก็ cancel ไวเกินครับ บางทีแค่เอานิ้วก้อยวางเนี่ยปุ่มมันก็ลั่นแล้วนะครับ ผมก็จะเซตให้มันแบบลึกขึ้นมานิดนึงประมาณ 0.3 นะครับ แล้วก็ Rapid Trigger ผมจะเซตไว้ประมาณ 1 มิลเลยนะครับ แล้วก็ Rapid Down ด้วยเผื่อไว้นิดหน่อยนะครับ กัน stealth แตกนะตรงนี้ โอเค แล้วก็ control ผมก็จะปล่อยต่ำสุดไว้นะครับ ให้มันแบบสแปมปุ่มได้ไวๆ อะไรประมาณนั้น ต่อมาก็จะเป็นหน้า light ครับ หน้านี้เอาไว้เซตโหมดไฟต่างๆของตัว keyboard นะครับ ก็มีหลายโหมดให้เล่นเลยนะครับ ก็มาลองเล่นกันได้ ถัดมาก็จะเป็น action นะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาเซตกันได้ พวก SnapTap อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า KME วิธีเซตก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกปุ่มตรงกันข้ามครับ แล้วก็เลือก priority ที่เราต้องการได้เลยครับ ถัดมา Basic ครับ ตรงนี้จะเอาไว้เลือก polling rate แล้วก็ sleep mode ครับ polling rate ก็อย่าลืมมาเช็คกันนะครับว่ามันวิ่งอยู่ที่ 8 polling rate ก็อย่าลืมมาเช็คกันนะครับว่ามันวิ่งอยู่ที่ 8K อยู่หรือเปล่า ต่อมาก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ครับ หน้าโปรไฟล์นี้เราสามารถเซตโปรไฟล์การทำงานโปรไฟล์การเล่นเกมของเราได้นะครับ บางทีเรามาทำงานเงี้ยเราไม่ต้องการปุ่มที่มันติดไวใช่ไหมแล้วก็อาจจะเซตไว้แบบอีกโปรไฟล์หนึ่งถ้าเล่นเกมก็เป็นอีกโปรไฟล์หนึ่งแล้วก็โปรไฟล์พวกนี้เราสามารถ Export ไปให้เพื่อนของเราได้นะครับ หรือเราจะ Import ของเพื่อนเราเข้ามาก็ได้นะครับ โอเคสำหรับ Web-based Software ของ IROK ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็การใช้งานการเล่นเกมเนี่ย scan rate ที่เขาบอกมาก็คือ 256,000 แบบ per key แล้วก็ 32,000 แบบ full board นะครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เอาแค่แบบ feel การใช้งานจริงก็พอว่าเรารู้สึกยังไงกับมัน การเล่นเกมของตัวนี้ตั้งแต่ผมมี keyboard ที่มันปรับได้ 0.001 มิลมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น MG 75 Max MG 68 Plus หรือจะ CarotMas มา 75 Pro แล้วก็ ND 68 Pro ตัวเนี้ยผมไม่เห็นความแตกต่างของ keyboard 4 ตัวนี้เลยอ้อลืมอีกตัวหนึ่งคือ IYX Polar 75 ผมไม่เห็นความแตกต่างกับ keyboard 5 ตัวนี้เลยว่ามันจะแบบการใช้งานมันจะต่างกันนอกจากแค่เสียง แล้วก็งานประกอบที่รู้สึกว่าแบบมันต่างกันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นไม่ได้รู้สึกต่างกันเลยครับเพราะตัวเลขเนี่ยมันก็ตัวเลขเดียวกัน feel การใช้งาน feel การเล่นการหยุดการทำ counter strafe <laughs> มันเหมือนกันเลยอะ่ะคือถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะที่ keyboard ราคาแบบเนี้ยได้สเปคได้ performance เหมือนตัวแบบตัวท็อปๆอย่าง Polar 75 หรือ MG 75 Max อย่างเงี้ยมันก็ดีนะครับในราคาแค่แบบ 2,000 กว่าบาทก็คือหารครึ่งเลยอะ่ะก็ใครที่อยากได้ keyboard ที่อัปเกรด performance ขึ้นมาจาก Mercury 68 ก็มาตัวนี้กันได้นะครับสำหรับราคาของ ND68 Pro ตัวธรรมดาจะอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับแล้วก็ตัว Pro จะอยู่ที่ 2,290 บาท ราคานี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าซื้อกับ Big Penguin ก็จะได้รับประกันศูนย์ไทยด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับผมก็จะสรุปแบบง่ายๆสั้นๆเลยนะครับมันคือ MG 68 Plus ที่เป็นเคสพลาสติกแค่นั้นเองการใช้งานไม่ต่างกันนะครับใครที่หา keyboard ราคา budget ได้ performance แบบระดับท็อปและต้องการไซส์ 65% ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับใครมีคำถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์กันด้านล่างมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบนะครับผมอ่านทุกเมนต์อยู่แล้วถ้าไม่เห็นผมตอบแสดงว่าผมหลับนะครับโอเคชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับฝากกดติดตามและกดถูกใจไว้ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย